สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ทรงกลม มีลักษณะคล้าย บาตรพระคว่ำนะครับ ไม่ใช่องค์กรอะไรแต่นี่คือวัดพระพุทธแสงธรรมที่จังหวัดสระบุรี ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกขาออกถนนมิตรภาพนะครับ ก่อนเข้าตัวเมืองจังหวัดสระบุรีประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะครับ ด้วยความสวยงามของโบสถ์และความแตกต่างของรูปบาตรทรงกลมนี้นะครับ ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาพิสูจน์ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ที่สำคัญผมพาเพื่อนๆเข้ามาข้างในนี้ เพื่อจะมาชมความสวยงามและความอลังการของโบสถ์ไม้แดงของแท้นะครับ ที่หายากณแห่งนี้จะสวยงามแค่ไหนเพื่อนๆตามผมมาเลยครับ พอผมขับรถเข้ามาผมก็จะพยายามเลี้ยวซ้ายตลอดนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูโบสถ์ไม้แดงที่มีความสวยงามอลังการที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ และก่อนที่เราเข้ามาเราก็จะเห็นหินตั้งตระหง่านสวยงามแบบนี้แหละครับ พอเข้ามาเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าพื้นที่ที่ผมยืนอยู่นี้มันกว้างขวางสุดลูกหูลูกตาจริงๆ คล้ายๆกับวัดแห่งหนึ่งที่อยู่จังหวัดปทุมธานี เพื่อนๆก็ลองคิดเอาเองแล้วกันครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปข้างในจะมีซุ้มไม้แดงอย่างสวยงามมากก่อนถึงโบสถ์หลังใหญ่นะครับเพื่อนๆ พอเราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นศาลาคลุมที่เป็นไม้แดงข้างนอกนะครับ ต้องบอกว่าใหญ่อลังการที่สำคัญเย็นสบายร่มรื่นครับ ที่เห็นด้านหน้านั่นคือโบสถ์ไม้แดงที่เราจะพาเพื่อนๆมาชมกันนี่แหละครับ และที่เห็นตรงหน้าโบสถ์นั้นก็จะเป็นรูปสิงห์นะครับสี่ด้าน ข้างบนก็จะเป็น ใบเสมา แล้วก็ข้างบนก็เป็นธรรมจักรนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นคือโบสถ์ขนาดใหญ่นะครับ ว่าแล้วเข้าไปเลยครับ ต้องบอกเลยครับ ดูมุมซ้าย ดูมุมขวา จะดูด้านหน้าหรือด้านหลังก็คล้ายๆกันเลยครับ เพราะพื้นที่แห่งนี้เขาได้จัดสัดส่วนเป็นที่เรียบร้อย พอเราเข้ามาเราแหงนหน้าขึ้นเราก็จะเห็นแผ่นทองเหลืองขนาดใหญ่นะครับ ที่ระยิบระยับประดับประดาบนผนังของโบสถ์นะครับ พอเราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นไม้แดงนะครับ ซึ่งเป็นประตูทางเข้าเด่นชัดมาก แต่ที่เด่นชัดกว่านั้นก็คือภายใน ที่เราเห็นสีแดงนี่คือไม้แดงของจริงทั้งนั้นครับ สวยงามไหมล่ะครับเพื่อนๆ ที่เราเห็นนั่นคือไม้แดงทั้งหมด แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างในก็จะมีองค์พระพุทธรูปองค์หนึ่งองค์ขนาดใหญ่นะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ โบสถ์ที่เราเห็นเป็นโบสถ์ทรงล้านนาประดับไม้แดงที่หายาก ผมว่าสวยลงตัวกันจริงๆนะครับ ส่วนการจุดธูปเทียนในวัดนี้นะครับเขาห้ามจุดธูปเทียนนะครับแต่มีธูปเทียนให้บูชาทำได้อยู่อย่างเดียวก็คือปิดทองครับ และที่สำคัญที่ผมเข้ามานะครับองค์พระพุทธรูปที่เราเห็นนี่ปางอะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่ที่สำคัญเป็นองค์พระปฏิมากรทรงปฐมนิเทศนาหรือปาฏิโมกข์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เพื่อนๆคนไหนรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าทางปางต่างๆผมก็ไม่แน่ใจว่ามีปางอะไรบ้างแต่ที่สำคัญผมรู้แค่ว่าพระพุทธรูปในบ้านเรามีทั้งหมด4ปางเท่านั้นนะครับพระพุทธรูปทั้ง4ปางก็มีปางประสูติปางตรัสรู้ปางปฐมเทศนาและปางปรินิพพานนะครับ แต่ที่เหลือก็คือสร้างตามสังเวชนียสถานตามยุคตามสมัยเท่านั้นนะครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นปางต่างๆนานา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆตามผมไปดูบาทคว่ำกันเลยครับเอาละครับเพื่อนๆผมเดินออกมาจากโบสถ์ไม้แดงแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆเดินเข้ามาที่ทรงบาทคว่ำถ้าคนไม่เคยมาไม่เคยเห็นแต่ถ้าเห็นในภาพนี้ก็คงจะเดาไปต่างๆนานาว่านี่คือองค์กรนาซาแต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนี่คือวิหารยักษ์ทรงบาทคว่ำที่ข้างในจะเป็น ที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะครับ และนี่คือเข้ามาเราก็จะเห็นมุมสี่เหลี่ยมใหญ่ๆทางเข้าจะมีทางขึ้น4ด้านนะครับเพื่อนๆ ดูวิหารนี้ยังสร้างไม่เสร็จเราก็เลยพาเพื่อนๆลองเดินเข้าไปข้างในแต่ผมอยากจะพาเพื่อนๆเดินอ้อมเข้าด้านหน้าเพื่อที่จะไปพิสูจน์ความใหญ่อลังการของโดมแห่งนี้ครับ พอเราเดินเข้ามาด้านหน้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าพระพุทธรูปองค์ปางปฐมเทศนาใหญ่ขนาดไหนมีผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าพระยังตัวกระจิตยิดเลยครับเพื่อนๆโดมขนาดใหญ่นี้มีความสูง50เมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง90เมตรซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่อลังการและที่สำคัญนะครับ ผมว่าทุนในการสร้างคงไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับในปัจจุบันที่เขารอการบริจาคงบจากประชาชนจากผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญมาร่วมสร้าง สำหรับเพื่อนๆที่สายบุญท่านใดที่มีกำไรเหลือก็ช่วยกันมาบริจาคทำบุญที่วัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีกันหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันครับ ผมว่าเพื่อนๆที่มาเที่ยวคงจะเห็นแล้วนะครับว่าใหญ่อลังการแค่ไหน เนี่ยขณะผมเดินมานะครับ ผมยังรู้สึกเลยว่าการที่ผมเดินเนี่ย ผมก็ยังถ่ายภาพอยู่มุมเดิมๆเลย คือภาพไม่ได้ขยับขยายไปไหน บ่งบอกว่าใหญ่มากอลังการนะครับเพื่อนๆ ผมอยากเชิญเพื่อนๆมา แวะมาชมได้นะครับ ที่จังหวัดสระบุรีครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ตอนนี้ที่ผมเดินออกมาข้างนอกนะครับ รู้สึกว่าร้อนมาก แต่เข้าไปในข้างในรู้สึกเย็นสบาย ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าพื้นที่ของวัดแห่งนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ผมพอจะรู้จักมาคร่าวๆนะครับ 300 ไร่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมากราบไหว้นะครับ พระพุทธแสงธรรมที่นี้นะครับตำบลหนองนาคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ต้องเช็คเวลาให้ดีนะครับเขามีเวลาปิดเข้มงวดมากเพื่อนๆ ผมอยากให้เพื่อนๆมาดูมาแวะมาชมนะครับ กับโบสถ์ไม้แดงที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยครับ ท้ายสุดนี้ก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปผม มีความสุขเจริญกันทั่วหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ